สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ๋า พ้อหน้ากินคือเก่า ยายหนิงพาชิม กินแล้วกินอีก ทุกคลิป
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องใกล้ พี่น้องไกล
โอ้ คือฮ้อนแท้
นึ่งปลา ตำถั่ว ไก่น้ำแดง อันนี้ผัก ว่าสินึ่งอัน นึ่งอัน บ่เปื่อยปานใด
โอ้ มัน
นึ่งบักกอก นึ่งมันแก้ว
มันแก้ว
ตำถั่วมะกอก แซ่บนัวพี่น้องจ๋า มาเด้อ
ว่าสิบีได้มันยัง
บีต่อ
ป้า เป็นแซ่บแท้
ผักขม แล้วก็อันต้นแซ่บนิดนึง ก็ว่าเอาเปื่อยมาพี่น้อง
อันว่าเป็นขี้เหล้าให้เยอะเนาะ
มันดอกเขียว มาจ้ะพี่น้อง
เบ้ย สีแดงอุ้ยห่วยแต่ว่าสีแดงคือสีส้มนี่
เอา เจ้าก็คือบ่ยับเข้ามาน่ะ จังไง
สีแตะใส่กับข้าวเลยนะ
มีข้าวเหนียว เขาเจ้าอันเนียงใส่กัน
แม่น อ๋อฮะ
นี่ปลากบเมืองจีเพิ่นหว่านได้พี่น้องจ้ะ ทอดครึ่งหนึ่ง อันนี้เอามาอันนึ่ง
หวานอยู่ กับข้าวเหนียว บีบีได้กัน
หนังมาบ่น้อมื้อเนาะ ซื้อมาแกงใส่ผักขม น้ำยานาง ใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยก็ถิ่มผักลงก็พอเลย ปลาบูก็มี เอามะกอกสองหน่วยก็เลยมาใส่เนี่ย ตำพริกแห้งพี่น้องจ้ะ ปลาบูพี่น้อง
บูจ้ะ ต้มเท่านั้นปลาบู
ต้มแซ่บ เฮียโยงอยู่บ้านเนี่ย ผู้ใดได้หรือว่าเราไปตลาด พ่อนี่เราเอาอย่างเดียว มันเป็นยากำลัง บำรุงกำลัง
มันค่อยมากินเนี่ย
เขาเป็นคนฮ่องกง เนี่ย นึ่งมะกอกพี่น้องจ้า นึ่งแกงส้ม ต้นปลูกใหม่ มันขึ้นเป็นทีหลังหมู่ กองฮอลแลนด์ ทีแรกมีหน่วยเดียวจะกอจะกออยู่ ไผก็บ่กล้าเด็ด เอาไปเอามา มีมือดีคือกันเนาะ
เอา
เอาไปพี่น้องจ้า เพราะอันหน่วยเดียวไปแล้ว ออกดอกเต็ม เดี๋ยวนี้เนี่ยดกคักดกเนี่ย สงสัยลาวสิเครียด บ่มีหมู่ เลยเอิ้นหมู่มาอยู่หลายๆ บัดนี้ สนุกกิน มันถ้าต้นอยู่ข้างห้องครูพันธุ์นี่ เออ อันนี้ต้นแซ่บ ต้มใส่หยังก็แซ่บ ต้ม นึ่งก็แซ่บ
ต้นชูรสเด้ เดี๋ยวเอิ้นต้นชูรส
บ่มีใบมอนก็ใส่นี่ล่ะ ลูกไก่คือบ่กินผัก เข้ากับน้ำแจ่ว มันแก้ว หมูเนี่ยล่ะลุย นึ่งปลาก็ได้ ดูตรงนี้ต้มป่นก็ยัง เป็นโรคอีหยัง เป็นคันมือยายหนิง
สิได้เงินวะ
น้ำมันคืนนี่นอน
ซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
สาธุแม่ สมความมุ่งมาดปรารถนา <coughs> แต่สังเกตเบิ่ง โดนแล้ว
หืม
เป็นโดนแล้ว ต้องไปหาหมอ สิว่าอีหยังกัดก็บ่แม่นนะ มันเป็นคันๆ ซื่อๆ ฮอดยาม ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อคืนหลังฝนตกไคแน่ มามื้อนี้ มื้อวานเนี่ย ออกไปร้าน 3 โมง ว่ามันเที่ยง
เนี่ย
เปื่อย แต่ยายหนิงก็บ่ย้านดอกว่าแดด ลูกสาวนา คุณพ่อตัดอ้อย เทื่อสิสร้างใบ เทื่อสิมัดได้แต่ละมัด ยังบ่ทันได้มานี่เฮ็ดอ้อยพี่น้อง ซุมื้อก็เฮ็ดอยู่ดอกว่า แต่ว่าก็จ้างเขาเจ้า เว้าถึงเจ้าของอยู่ก็ได้ไปเฮ็ดเอง ปู่กับย่าเนี่ย ขนาดลาวอายุหลายแล้ว สร้างใบมาตัดซอยลูกไผ่ ปั๊บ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  โอ้ เก่งคัก มันผักขมให้มันหมดป่ะ
ไหน
ขม เปื่อยก็ยำง่าย มันก็ทั้งสอนนะพี่น้องเลย หอมบักถั่วกับไข่แน่หรอวะ หิวเด้
ต้องแซ่บจ้ะ
เอาเขาบ่ เบิ่งให้แม่ผักขมมันโดดไปซะแล้ว
หมดแล้ว
มันหยุมออกให้แล้ว
หาหยัง หาผักขม
ให้พี่น้องเบิ่ง หนังทั้งพุ่น
มันเติมต่างกัน
หวานน้ำผักคุณพี่น้อง
แซ่บ บ่เป็นขี้เหล้าเลย
ปลูกเองกินเอง ยก ภาษาว่าขุดหลุมมันเน็บๆ ซื้อก็ได้กิน ปลูกง่าย ปลาบ่ ปีนเลยพี่น้อง บางคนเขาเจ้าว่าบ่ต้องปีน เด็ดกลางออกเลย
จุ่มมาเจ้าอยู่นำน้ำ มันจะคือมา
ยังบ่เป็นหยัง บ่คลำบ่หยังดอก อิหยังก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเนี่ยล่ะ ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด นะ มากอดทุกอันกันเนาะ
ก็มันโดนกินนะ แซ่บเลยเนาะ ตำถั่วเลย
เมียงครับ กับป่นกบ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกหม่องทุกบ่อน ไกลๆ ใหม่เก่า เข้ามาหากันกะ อย่าลืมพี่น้องจ้ะ คอมเมนต์ใต้คลิป ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์นั่นล่ะ กินแล้วก็เว้า เว้าแล้วก็กิน เอาเจาะสินพี่น้องจ้า
ไปไป
แซ่บ ผู้เฒ่าสิบ่ายข้าวเหนียวเนาะ แซ่บนัวคือไข่จักจั่นเนี่ย ลาพี่ลาน้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ